เครื่องตรวจหัวใจเนาะ
ครับนี่ก็เป็นร้านน้ำชาประจำหมู่บ้านสปนะครับหมู่9แต่เราก็จะมา ชิมน้ำชา
เสาร์วันเสาร์
กับ ผู้ใหญ่กับชาวบ้านนะครับ
โอ้ ก็เป็นจริง
Dua bilik tu. Bilik payah dulu eh.
อ๋อ
เดี๋ยวเคลียร์ให้เด็ก
Ya nak dua bilik.
เราต้องใช้2 ห้องครับ
โอ้ยลบต้องใช้2ห้องนะ
Yang besarกับ
แบบเกรงใจจังเลย คือไม่ใช่ผมกำหนดนะ เขากำหนดมาหน่วยแพทย์ จิตอาสาพระราชทานก็
ไม่หรือว่ามีที่ไหนที่สามารถรองรับคนได้
เราก็รู้กันอยู่ ไม่ถ้าเปลี่ยนตรงนั้นก็ไม่เป็นไร
นอกจากที่นี้ เปลี่ยนได้แต่ว่าขอให้มันบรรจุคนได้
Molek dah tadika
แล้วนั่นแหละถึงได้เนี่ยถ้าเราไม่คุยกันเราก็จะไม่รู้ปัญหาของผมก็ลืมไปว่า
วันเสาร์เรียนใช่ไหม ไม่เป็นไรให้
วันเสาร์
ผู้ช่วยเคลียร์
ดูสมุดปากกาไปให้เด็กนักเรียนด้วยพอดีเลยจบนะ
เออใช่แจกสมุดด้วย
ได้
สมุดปากกา
มีอยู่
จ้างออกจากห้องเรียน
แน่นอนนะ
<laughs> อันนี้หยอกเล่นนะครับ ต้องเข้าใจว่า
มีอยู่ครับ
Ya nak teh.
เนี่ยใครเจ็บใคร ได้ป่วยมาตอนเนี้ยเดี๋ยว
Oh teh, oh teh.
มากินน้ำชาด้วยเดี๋ยว
Yi, ni lagi. Tak tahu ikan tak? น่าจะเคลียร์ได้
อืม
วันคืนก็ไปไหมแก
ขอถ่ายด้วยนะ เอาทำเลยแบร์ทำเลย บอกแบร์ทำไปเลยเดี๋ยวขอถ่าย
Tak bawa demo buku agama. Oh. Dubek sotak ni. Dubek satu je. Ah, ช่องtujuh.
อันนี้คือกาแฟครับ หรือว่าชา
ชาเย็น
ชาเย็น
ชาดาเอชา
ชาโบราณนะ ร้านเปิดมากี่ปีแล้วครับแบร์
แบบก็ปทาง
น
านแล้วครับ
โอ้ถึง30ปีได้ไหม ได้นะอ๋อ30กว่าปีแล้ว
20 tahunแล้ว
Boleh lah.
ได้ครับ20 ปี
อ๋อ ใส่นม ข้น
คือถ้าทำอะไรที่กระทบก็ เว้นไว้เพราะว่าผมก็ไม่รู้นะเพราะเขากำหนดนี่ก็ถามผู้ใหญ่ <coughs> ผู้ใหญ่บอกว่าที่มัสยิด
ชาวบ้านท่านนี้ก็จะชอบกิน ชา มีร้านน้ำชาทุกหมู่บ้าน
มีอะไรมันกระทบบอกนะ
นี่แก้วที่กินแล้ว โอ้ นั่นไงแตกแล้ว รับไม่ทัน
นี่ขนาดบอกผู้ใหญ่ให้บอกผู้ช่วย
ระวังนะครับ
โอ้โห อย่าไม่เขาไม่ได้ หมู่เก้าอ่ะหมู่เก้ามันจะเทศบาลหรือจะอบตก็ช่างมัน แต่ว่า
ที่เก็บแก้วล้าง ที่เก็บแก้ว ที่ล้างแก้วนะครับ ข้างในอาจจะมืดๆหน่อย แต่สะอาดนะครับ
แกจะปิดร้าน5 โมงเย็น
เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
เปิดตั้งแต่เช้าเลยครับ
เปิดแต่เช้าถึง5 โมงเย็น ขายได้วันหนึ่งกี่แก้วครับ วันหนึ่งประมาณ นับเป็นแก้วประมาณเท่าไหร่
Sehari berapa kolek? Banyak.
เยอะเยอะอยู่นะ
20-30
ส่วนใหญ่ ที่นี่ภาคใต้เขาจะชงแบบนี้กันนะ
ครับ
แล้วน้ำชามีทุกหมู่บ้านเลยถ้าที่สังเกตดู บางบ้านก็2 ล้าน3 ล้านนะ คนที่นี่ชอบกินน้ำกินชากินกาแฟกัน นกมันกลัว อันนี้ กี่คนอ่ะ
นี่ยังมีอีกสอง
เอาไปให้เขาก่อนก็ได้ให้ ใครสั่งอะไรก็เอาไปให้มันก่อน มีกาแฟป่ะ กาแฟ
วันนี้ ผมไม่ได้พาไปนะห้าม
ถุงยาว
กาแฟ
ครับ
ไมโล
สีคล้ายๆกันเดี๋ยวผมให้กาแฟก่อน กาแฟ เดี๋ยวไมโลแป๊บ ไมโลกำลังครับ
ถ้าผู้ใหญ่หมู่ 6ผมก็ไปดักที่หมู่ 7
มีหลอดไหมอ๋อหลอดแล้วนะ
ถึงจะเจอ
อันนี้ให้ทีมงานรปภลูกน้องนะครับที่มาด้วยต้องได้กินทุกคน
ข้าว กลางวัน
ผู้ใหญ่ไม่ค่อยอยู่บ้าน
เดี๋ยวชาเย็นว่าประมาณ
ชาเย็น
ชาเย็น3ไหม
3
Tiga กาแฟโซไมโลโซ ไมโลโซ ชาดำโซ
เดี๋ยว
มาจะถึงบ้านแล้วแต่ไหนไหนก็แค่นั้นแหละ
ขอตัวแล้ว
เวลา
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับครับผมขอบคุณครับ
โอ้
ช่วยขอทำก็ยังต้มนั่นนะ
เสร็จภารกิจก็ เดี๋ยวไปที่อื่นต่อ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม